งไม่น้ำบอก เอา
ฮะ
ทำถูกแล้ว ที่ ไอ ไอ อัพ เอ แอม ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะ ไม่ร้องเพลงนี้
เฮ้ยพี่ชายดูจดไว้นะ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะ เล่าอย่างเดียวเธอชอบไหมครับถ้าจะไม่เป็นก็ส่งไฟมา ซีมามาซีตา
ไปไหนยังไม่มา
อะไรมาทำไมอ่ะ
มาทิ้งไว้ว่าคือจุดนี้ตอนแรกจุดมันใกล้กัน
เกียร์เทีย
หึ
เกียร์เทีย
ประมาณห้าแล้วล่ะ
ตึกนู้นหมดแล้วมั้ง นั่นแหละ
อีกตึกหนึ่งไม่มี
เฮ้มามาซีตาจะพาเธอไปเที่ยวในวันนะ รถไม่ล็อก หายแน่
ถ้ามันหายไป
อืม บีมีครับว่าจะตายละ
เออ เขาให้เธอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออยัง
ไม่ถึง
ไม่ยังไม่ยัง
เว้ยพี่น้ำมาดีขอบคุณบีดครับ
อะไร อะไรนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเบียร์แล้วเธอจะชอบไหมครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับเธอ งำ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  งำ
ถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา ซีมามาซีตา จะพาเธอไปเที่ยวในวันนะ บีข้าวไปจะตายจริงเด้อ บีครับนะ
เดี๋ยวเขาขับให้ปะล่ะ
โอ้ยได้อยู่แล้ว
อะดี
โอ้ได้หมดอยู่แล้วที่รัก
เธอเขาขับเขาน่าจะน่าจะไม่ดีนะมันแบบ
อ่า
อุ้ยพี่โปพี่โปเตโต้สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอตำรวจกินข้าวกันแล้วกัน
สวัสดีครับพี่โปเตโต้
เออ
จริง
โอ้ โห ยาเฮเฮ ตำรวจขอกินข้าวแป๊บได้ไหม ไปนะ เดี๋ยวตายได้ได้ได้เดี๋ยวข้าวมาเห็นไหมล่ะเขาบอกแล้วคุยง่าย ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติการหลบเยอะมาเมื่อที่มองไม่เห็น แม่วิญญาณ บีเขาร้องเพราะปะ บี
อืมอืม
ไม่เคยตอบไม่เคยอะไรเลยอะ ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติการหลบเยอะมาเมื่อที่มองไม่เห็นเธอต้องการ พร้อมพี่ ขึ้นรถไม่ได้ ได้ละพร้อม
พี่โปเตโต้บอกว่าร้องไม่พักเลยนะ
นี่ครับ เธอไม่เคยโทรไม่เคยโทรไม่เคยโทรมาหากันเลยอะ มาดิอืม
จะปวดหัวมากนะ กีสกีสกีส วู้ฮู้
ผมเลยแค่แย่ อย่ายืนตอนนี้แย่
<laughs> What happened?
จะเหลี่ยมนะนั่น ตามไม่ทันเหลี่ยมหรอก หลุดเลยอ่ะ
เออ
ไอ้เฮียมันอยู่ด้านล่างเฮ้ยมันอยู่ด้านล่างอะ เห็นเห็นเห็นเมื่อกี้เห็นอยู่
What happened? ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่ สวัสดีจู้สวัสดีครับเซียง
ให้เธอชาดาสาวเอง รัสติกา
ปาปูนไปเก็บเดี๋ยวเอาไปขายา
เขาเอาฮอไปทำอะไรอ่ะ จบต่อปะ
เก็บนั่น
จบต่อไหม
เอาไปไปเอายา
ยัง
อ่ะคืออย่างไม่รู้อ่ะคืออะไรหรอ มะเร็งหูจะถามหาเออพี่หนูคิดเหมือนกันพี่นาย
ชนได้ไงวะฝ่าดีฟมา โทษครับ
ใช่ครับ เธอร้องเพลงทิ้งไว้กลางทางเป็นปะ
เป็นขอร้องขอร้องไปจำเพลงนั้นอ่ะ
นั่นจริงเหรอ
อืม
ไปร้องให้ฟังหน่อย
เฮ้ยเพลงนี้ดีเพลงนี้ดีแต่แป๊บนึงเปิดบีทก่อน
บีดแน่นตลอด บีดแน่นตลอดนะสู ต้มอยู่เหรอ ต้มอยู่เหรอ เฮ้ยได้ยินปะเนี่ยถามว่าซ่อมอยู่เหรอ
เฮ้ย ใช่ search เพลงอยู่ กำลัง search ใจเย็นได้ไหม
ไปไปตรงจุดนะ
จะเปิดเวอร์ชั่นแท้ดิประเด็นอ่ะ รอก่อนได้ไหมล่ะ
เธอเขาลืมเก็บปูน เปิดล้อเรื่องเก็บปูนเธอแชทต้องเตือนตลอดฉันปวดหัวมาก
ดูดิ แล้วดูดิแล้วมาเร่งเขาแล้วมาทำเสียเอ้ยเอ้า
เอาเหอะเขากระโดดลงมาก็ได้
นั่น
ถ้างั้นอ่ะ
อะไรนะ
เขายอมกระโดดลงมาก็ได้
โดนผิดเองอะนะโดนผิดเอง
ไม่โน
โดนผิดเอง
ปวดหัวมากนะรัตนา
อุ้ยพี่รถโคตรสวยเลยครับ
นั่น
เดี๋ยวพี่ชาย
มันเหม่อพี่มันเหม่อมันเหม่อ
อ๋อมือ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับรถสวยจัง
ครับผมขอบคุณครับ
คนก็สวยนะคะ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนั้นเป็นเรื่องปกติครับผมเลยไม่พูด
นั่น เจอกันนะคะไม่ขายาวแป๊บนึง
ครับ
มันดีแค่ไหนกันไม่รู้
ใครวะเธอ เช้าไหม
นี่มันเนิ่นนาน มันเป็นเพราะฉันเองยังดีไม่มากพอทางที่เธอขอไม่ได้เลยเมื่อเธอจะไปก็เข้าใจ
ยังขายไม่ได้ในขณะนี้อ่ะใกล้แล้วล่ะ
เธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องบอก โอ้ ทำโทษ และ ที่เธอเลือกเขาแล้วทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูก แล้วให้เธอยังฉันปวดร้าวแค่ไหน
อ่ะ
ยอมฝืนใจ เธอ เดินจาก ฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทางตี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 
จะตัดเอาไว้เป็น
ไม่ขอฟรีได้นะครับขอฟรีได้พี่ไม่ไม่คิดตังค์ด้วยเอา
เราสวย ตัดตัดเอาไว้เป็นลงกลุ่มเขียวสวยได้ไหม
ไม่คิดตังค์ให้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ ก็ขายละ
เอา เงียบไหมอ่ะ
ไม่ได้เงียบพอดี พออยู่เธอ
มันคงไม่เพียงพอทั้งที่เธอขอไม่ได้เลย
คิดถึงเสียงนี้มากขอบคุณค่ะขอบคุณบิดครับเดี๋ยวคืนนี้น้องน่าจะมา
เมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ
stream ครับพี่ เดี๋ยวคืนนี้น้องน่าจะมานะ
เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย
โอเลโอเลโอเล
คงไม่ต้องบอก เอา
ฮะ
ทำถูกแล้ว ที่เธอเลือกเขาแล้วทิ้งฉันไว้
ปะ เกิดจุดตรงสี่แยกช่วยเขาจำด้วยนะ
ตรงกลางทาง
แยกซ้ายข้างหน้า
เมื่อตัวเธอ พบคนไทยดี
ไม่ต้องเห่อะไม่ต้องพังรถนะขอร้องรถมันยังใช้ได้อยู่
ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉันเขา แล้ว ให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจเธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง
อืม
ไม่รีบไปไหนอ่ะ เอาเถอะ ไม่คิดถึง
ที่รัก ปะ มา
เอา ถามไม่คิดถึงกันแล้วดิ
คิดถึ
หนี
ง
หนีขนาดเนี้ย เอาเลยแค่ร้องให้ฟังแค่นี้แล้วแต่เลย ชนไหมอ่ะ
ไม่ไม่มันมันมัน
อืม
ละสายตาจากเธอได้เลยเมื่อกี้มองแต่หน้าเธออะเมื่อกี้ไม่ชน
อืม ทิ้งฉันไว้ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบ
ทำไมเพลงไม่จบวะ
คนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้ว ให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ
โอ้
เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง
ที่หลังแชทไม่ต้องมาถามหนูนะคะว่าหนูร้องเพลงอะไรได้ไหม
ปลายทาง
ไม่ต้องมาถามแล้วนะ
อืมจบเพลงแล้วครับขอบคุณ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 นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ <coughs> ไม่ช่องแชทช่องแชทบอกพอมากเดี๋ยวร้องให้อีกเพลงกัน